มา วันนี้มีหลามนะครับ
เอากินกิน
อันนี้มีหลามยังวะ
ดมดม
เอียนปลาคอ
อันนี้เนี่ย
เอียน
อันนี้ปลาไหลบ่
เออเอียน
ปลาไหล
กันนั่นแหละ
เอียนสามบังนี่
ดมดม
อันนี้ยัง
ปลาคอ
ปลาคอ
อันนี้ข้าวหลาม
อันนี้ข้าวหลามบ่
เออ
โอ้ แล้วก็มีเมนู
อัตภาพ
เอานี่บังนะครับนี่เป็นหลามหลาม มีตะพาบพอครับ อันนี้ตะพาบธรรมชาตินะครับนี่
พอว่าเปียกกัน
แม่นบ่ โอ้สุดยอดเลย
มาเก็บของเนี่ยมัน
นุ่มๆนะครับ
โอเคครับ
โอ้ปิ้งใส่ผม
ตัวนี้ครับปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวสิเอาตัวนี้สิย่างหรือลงในบังเนี่ย
คอฟอย
ห่อฟอยล์เนาะตัวนี้จะเป็นห่อฟอยล์ครับ เนี่ยคุณนะ เดี๋ยวไปปิ้งครับ
ไม่ได้ดูหนู
ได้หนูดูไหม
ตัวเบลอเลย
ได้กินหนูปะ
นี่ย่างอร่อยนะ
เนี่ยปิ้งแซ่บๆครับ สารพัดเมนูครับผมแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง เนี่ย ภาพครับผม นี่จะเป็นเครื่องผัดนะครับบ่เป็นหัวโปรตีนเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ จากที่ไก่เผ็ดร้อนแรงครับ มือผัดตะพาบ แซ่บๆเหมือนกันครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งครับ เสร็จแล้วกินน้ำกันครับ
ไฟตัวอย่าง ผ้าหัวผ้าเครื่องนู่นน่ะ
ตัวใหญ่เลยหนู
ปิ้งครับปิ้ง
มีดลงอาคม
มือครับ มือสังหารหนูครับ หนูสดๆครับจากอำนาจเจริญ
ตัวนี้มันออกเลยครับเนี่ยตกปุยมันนี่ เนี่ยตกปุยมันเนี่ยอยู่หมองหำนี่ เนี่ยจะเป็นคล้ายๆพังผืด ก็ต้องเอาออกครับ
หนูมักเกลือครับให้แต่เกลือกิโลหนึ่ง เผ็ดหน่อยๆเข้มๆ
เนี่ย ปิ้งครับอู้ตัวใหญ่แห้งเลยตัวนี้ว่ามันอยู่6-7 ขีดอยู่ตัวนี้เนาะ
ได้อยู่อุ้ยแม่มึง ว้ายว้ายมันรัดไว้นะแม่วะ
ไม่ได้ตาย
เบิดแล้ว
เว้ยเดี๋ยว เออ
โอ้ผีย่างอีกหลาย
พามา
โอ้ย
เบิดเดียว
เออแท้ปะ
กูยังอยู่
อู้ลามอะไรครับเนี่ย มันไม่ได้ตายนะพี่น้องครับ
เสียดายไหม
เบิดเดียว
กูเชื่อไหม้
โอ ยกูม่านก็ได้
สามตัวเนี่ย
ตอนไงพ่อไม่ดี
สามตัวเนี่ยพวกเขา
โอ้ยแต่นี่โบราณไปได้ไหม
โอ้เนี่ย
รัดยังได้ขนาดน้ำกระเด็นใส่มือยังห้อนไหม
กูตีไม่ถึง 15 ไม้กูได้สามตัว
เจ้าที่เจ้าที่ครับเจ้าที่
คิด
เจ้าที่แรงเจ้าที่แรง
ซี่มึงซี่มึงเนี่ยกินน้ำดิ
ไม่ กูรวยแล้ววันนี้ยังไงกูก็รวยว่าไม่ถึง
ซี่ไหมเป็นไง เค็มไหม
15 ไม้อ่ะสมหวัง
พอดีเลย
อ๋อชิมดู
กูได้สามตัว
อร่อยเลย
ฮะ
ไม่เกิน15 ไม้
กลมๆเลย
ลอยเลยเหรอ
เอาจริง
ลอยเลยเหรอ
ชิมตอนชิมตอนขนาด
ไม้ด้วยกูได้สามตัว
ลอยไหม
พี่
แล้วไปจองที่พักที่ไหนพี่
คิดดูเอา
ลอยไหม
พี่ตกจองเหรอ
เอาลองดู ตัวไป
อ๋อจองแพ
เอามันคือมีเกล็ด
ให้มันลากไปอ่ะ ให้มันลากไปใช่ไหม
งูเลย
เบิดตอนรถ
ลากไปเรื่อยๆอ่ะ
มันฮ้อน
ลากไปปล่อยแล้วก็ไปจอดเลย
ซุปซุปป่ะ
อืมอ๋อ
จอดอยู่กับที่เลย
แบบนะ
เอาด้านหนึ่ง
สมมติว่าของอันนี้มันแพตกปลาใช่ไหมเขาก็จะลากไปหมายที่เขาปล่อยไว้ให้
เอาพี่ เอาพี่ เอาพี่
เอา
แล้วก็ตกได้ไม่ได้ก็มากันนั่นโนเย็นครับผม
มันมีแบบแล้วมันจะมีแบบแพลากตลอดก็มี
ถอยรถ
อัน
ไปเงี้ย
นั้นแพเทค
กูเอาไปเออ
ที่พี่วง
ปล่อย จากบ้านเรียมยันบ้านบัว
อันนั้นแพเทค
มาแล้วมาแล้วโอ้ไหล
อันนี้แพแบบแพเหมือนเป็นบ้านอ่ะพลอยมีห้องน้ำ
อ๋อ ใช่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 พี่
มีอะไรปุ๊บ
ไหลอีกวะเนาะนี่
มีแอร์มีอะไร
ไม่กลางคืน
รัดไป
ไม่มี
เครื่องมันไฟนะ
อุ้ยใหม่เมื่อขออะไรไหม
เครื่องปั่นไฟ
ใช่มีเครื่องปั่นไฟ
อ่า
โอ้ย
ไม่เป็นไรปลาไหลกระโดด
มันหมดตาย
น้ำตาย เอานะ
ใส่ของหัวหน้าของหัวหน้าเพื่อน
ของพลอยปลาช่อนก็เลยมี
อู้ตอนนี้ไงครับ
ตัวใหญ่เดี๋ยววะ
ปลาช่อนกินละ
มุมเลยหัวหน้ามุมเลย
ข้าวเลยนะพี่ไม่อยากกินอะไรเลย
อันนี้ปลาช่อนนะครับ
ปลาคอ
ปลาคอปลาคอปะเฮ้ยโอ้
ถ้า
บอกก็ได้หัวมันมันออกมา
มีหัวอยู่วะ
ฮะ
มีหัวอยู่วะ
หัวอยู่ไหน
อุตรดิตถ์ปัตตานี
ออกมาออกมา
เฮ้ยพี่โทษโทษ
ปลาช่อน
ออกมาอย่างเดียว
ตัว
บอกมาอ่ะเอา
ภาคใต้ปลาช่อนใช่ไหมภาคกลางปลาช่อนใช่ไหม
ไว้ตรงนั้นไว้ก่อน
เอาเนี่ยนะเอาไปต้น
ภาคอีสาน
มึงนะครับ อันนี้
จัด
ปลาคอ เอาหัวมาให้หัวหน้าดิโอ้เราถามหาหัวอยู่นะ
ปัตตานี
บ้างนี่สองตัวเลยนี่
ปลาไหลครับ
ไปคือมือยิงไง
สมพัก
เขาบอกกินมา
ตะภาพ
จะน้ำลายกินอยู่
เอียนเฮือน โอ้แต่เมนูแซ่บๆวันนี้หนูมีหนูครับ
เอาปลาช่อน
อันนี้หนูครับนี่ หนูโดดเดี่ยวเดียวดาย ปลาข้าวหลามครับ
ใส่อะไรพี่บ้านเมีย
แจ่มเลยอู้งามครับ
อยู่บ้านผมมีแล้วใส่ดิ
ก็หลาย
นึกว่าไอ้ตัววิดีโอก็อะไรดีที่แรกว่าเขาบอกว่าเอาไป
งามเลยครับ
ขาดเอาไปคั่วไป 8 ขีดคือโลกคนเลย
ขอดูขอดู
ใครอยู่หลังพวงมาลัย
โทรหาเราเลย
ถ้าเป็นผม
โทรหาเราเอา
อันนี้
มันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย
ไม่
หลามมาแล้วพ่อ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 
พี่สุกก็
หัวหน้าเดี๋ยวครับด้วยนะ
สมหวังสมหวังไม่เอาสมหวังนี่
พอละ
อีที่
มันจะดังไหม
เดี๋ยวอ้าปากนี่ตาไว้
พิกัดอะไรมาแล้วก็แชร์มาแชร์แชร์
นี่จะเนี่ยเสียบครับพี่น้องครับเอ้ย
เออพอแล้วล่ะ
แต่ทางที่จริง
เงินอยู่
ขับตามกัน
เพิ่นเงินเพิ่นได้ตังค์ได้แต่เฮาบ่ได้
มันออกไปแล้วไปนัดไปเจอกัน
ใช่
เอาหัวให้มันแน่
ไม่ผมเสียอารมณ์มากเลยนะให้ไม่
เออ
เฮ็ดไปคือขนาดเดี๋ยวมาตั้งไว้นี้
ลูกค้า
พวกเราบ้างกันล่ะ
ลองหนังนะ
นี่เขากินเบิดเลย
นะลองหนังแนว
ประมาณเที่ยงแหละ
เดี๋ยวหลังไปปิ้ง
กับพวกเนี้ย
แล้วลูกค้าไปถึงกี่โมงก็บอก
โอ้หนังกรอบๆเลย
เช้าไม่ได้ขึ้นเลย
ลอกมาเลย
ได้ออกเลยแล้วเรา
อุ้ยดึงออกเลย
เราออกเดียวแล้วก็ได้อยู่นาน
ดึงว่างดึงว่างเลย
แกเนี่ยมันใช้เรือลาก
ไปไว้หันก็บ่ย่างแล้ว
อุ้ยอ่ะ ตี 4กว่าๆก็ถึงแล้วมั้ง
เอาหนังก่อนเนาะ ย่างแห้งหน่อยก่อนเนาะ
เออ
เอารสเสนอเนี่ยหวาน
300 โล 300พอดี
มันบ่แดง
ได้
ได้เยอะวะ
ฮะ
ได้เยอะวะ
ได้เลย
ใช่ปะ
เขามันก็ไม่จะไหลเลยพี่ ไอ้เหี้ยเรือในที่พี่ไป
หาขาเลย
ไม่เท่าไหร่พี่
เดี๋ยวกดไล่ให้เลย
ขาหลังเนี่ย
ขาหลังเลยเนี่ย
จริงๆก็ไม่เดียวแบบไปตาม
ของแท้ครับ
เพื่อน4-5 คัน
อร่อยไหม
จริง
นี่โอ้ยกลับมาวันนี้ ขาเดียว
ไอ้กันตามหลังขี่รถ80
โอ้มือขนาดมือเจ็บด้วยครับเนี่ย
รอครึ่งชั่วโมง
เนี่ยขนาดมือเจ็บ
กินข้าว
ขนาดวัฒนมือซ้ายด้วยเนี่ย
กินกาแฟนอน
หนังเนาะ
รถเสียเปล่าโทรไปตาม
กินจระเข้นะ
เนี่ยหนังครับ
มันก็หยาบเลย
โอ้ยฉีกว่าถึงไล่เนาะ โอ้คุณน่ะนั่งง่ายอย่างเดียวเลย ว่าปากว่าเบา
มีกินสามไหม มีกินสามไหมเว้ย
งามเลยครับหนัง
แล้วเนี่ย
ปักเกลือธรรมดา เกลือธรรมดาเนี่ย
เกลือธรรมดา
เกลือธรรมดา
อืม
ฮะ
ของกรอบอร่อยเลย
นี่แหละมันอร่อยตรงนี้แหละ ต้องสามห่อนี่แหละ
นัว
พอ10 บาท 30 บาท หลายแล้วอ่ะ
ถ้ากูชอบ
นะครับ
ขาหลังนี่แล้วก็
ไม่กินซ้ำนี่แหละ
นี่แต่สร้างได้ แล้วสิไป ลา
คุณจ่อยเลย
เนี่ยไม่ได้
ครับ
รอดถนนอ่ะ
ปล่อยยิงกูชื่นใจ
ใช่ถนนไหมน่ะ
ถนนรอดถนนไป
ใช่ครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเหลืองอยู่หุยได้ไหม
มันห่างหน่อยเด้อ
ไปไหนอ่ะ เดี๋ยววิ่งพา ปลาไหลครับ นี่ดูตัวใหญ่แฮะ
อายุเรา
นึกเลย
เจ้า
ออกว่าหน้าหมู่บ้านด้วยหรอ
ออกทั้งนึง